สวัสดีครับ พี่น้องชาวท้องถิ่น ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณท่านที่มา เป็นกำลังใจในการยื่นหนังสือ ไปถึงท่านประธานกธคือท่านปริญญานาคชตรี เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตอนประมาณบ่ายสามโมงที่เรานัดเจอกันที่ หน้าที่ว่าการอำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี วันนั้นต้องขอบคุณ เพื่อนพ้องน้องพี่ชาวท้องถิ่นครับ โดยเฉพาะท่านปลัด ท่านรองปลัด ท่านหัวหน้าส่วนที่เป็นนักทั้งหลายที่ได้มารวมทั้งท่านอื่นๆที่มาเป็นกำลังใจกัน มีหลายจังหวัดครับเดินทางมาจากเชียงรายก็มี เชียงใหม่ก็มี กำแพงเพชร อยุธยา ลพบุรี ทางด้านอีสานก็มีมาจากทางมหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อุบลราชธานี หรือจังหวัดข้างเคียงกรุงเทพมหานคร อย่างฉะเชิงเทรา ชลบุรี เพชรบุรี ประจวบ นครปฐม แล้วก็คนในนนทบุรี นครนายกปราจีนบุรีเนี่ยก็มากัน เยอะทีเดียว เอาว่าผมขอบคุณท่านที่ ได้ร่วมแรงร่วมใจกันในการไปยื่น เอกสารถึงท่านประธานกธแล้วก็ไปแสดงความยินดีกับท่าน ในฐานะที่ท่านได้รับการคัดเลือกเข้ามาเป็นประธาน คณะกรรมการมาตรฐานการบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ทุกคนทุกท่านที่มาครับ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆเราทั่วประเทศ ท่านที่ไม่ได้มาอาจจะเพราะว่าติดภารกิจเนี่ย ก็ ท่านก็ต้องขอบคุณคนเหล่านี้ครับที่มาทำหน้าที่แทนท่านอีกหลายหมื่นหลายแสนคน เพราะคนเหล่านี้มาเนี่ยเสียสละจริงๆมาเนี่ยผมไม่มีอะไรให้ครับแถมเขาต้องเอาของมาให้อีกด้วย เขามาก็ต้องเสียสละในเรื่องของค่ารถค่ารากันมา เสียเวลาในการทำงานกัน แต่ผมก็เข้าใจในความตั้งใจของเขาก็เลย มาเป็นแกนนำให้ มาเป็นคนสู้ให้ เพื่อเรียกร้องสิทธิต่างๆอันพึงมีพึงได้ ตามระเบียบกฎหมาย แล้วก็ไม่ได้ขอมากกว่าชาวบ้านเขาด้วย งั้นเราต้องให้กำลังใจกันครับสำหรับคนที่มาเป็นผู้แทน โดยส่วนตัวผมเองในนามของคณะกรรมการ samaphan ทั้งชุดเนี่ยนะครับ ต้องขอขอบพระคุณท่านรองปลัด ท่านหัวหน้าส่วนทุกส่วน นะครับที่มาร่วมด้วยช่วยกันเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตอนบ่าย แล้วงานของเราในวันนั้นก็ประสบความสำเร็จพอสมควร เพราะว่า ท่านประธานกธก็เปิดบ้านให้การต้อนรับ แล้วก็ให้การดูแลเป็นอย่างดี ที่สำคัญก็คือเจ้าของพื้นที่ตรงนั้นครับ ท่านปลัดวิรัตจาก อบต.พิมลราช แล้วก็ท่านปลัดป๋อจากอบต.บางรักพัฒนาที่มาช่วยอำนวยความสะดวกในเรื่องของโต๊ะเก้าอี้ ในเรื่องของกาแฟอาหารว่าง อันนี้ก็ต้องขอบคุณกัน แล้วก็ต้องปรบมือเสียงดังๆให้ ในฐานะที่เป็นกรรมการสมาพันธ์ทั้งสองท่าน ที่ร่วมแรงแข่งขันช่วยดูแลพรรคพวกเพื่อนฝูงพวกเราที่เดินทางเข้ามาที่นนทบุรี เอาเป็นว่าผมขอบคุณท่านที่มาในวันนั้นทุกๆท่านครับ แล้วก็คนที่ไม่ได้มาก็ต้องขอบคุณที่ท่านส่งแรงใจ แรงกายแล้วก็แรงกดไลค์ส่งกำลังใจทางหน้าเฟซแล้วก็ทางหน้าเว็บไซต์ของสมาพันธ์ด้วยครับ ขอขอบพระคุณครับ ทุกๆท่านที่มาแล้วก็คนที่ให้กำลังใจขอบคุณครับ